หรือเปล่า อ้าว สตาร์ทเครื่อง อ้าว เงียบแล้วนะจ๊ะ รอดไปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เสียงหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับนะ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว เอ็ม ซี นะฮะ อ้าว ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมลูกรอกสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย อ่า ลูกรอกสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย สายพานสะบัด สะบัดน่าดูเลย นะ เนี่ยสายพานสะบัดน่าดูเลย อันนี้ขนาดคอมแอร์ยังไม่ต่อนะ ยังไม่ได้เปิดคอมแอร์นะ เปิดแอร์ดิ นี่พอคอมแอร์ต่อปุ๊บดูสายพาน เห็นปะสายพานสะบัดเป็นเจ้าเข้าเลยนี่คอมแอร์ต่อแล้วนะ คอมแอร์ต่อแล้วเนี่ยคอมแอร์หมุนแล้วนะ เนี่ยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยสายพานฝั่งนี้สะบัดน่าดูเลย สะบัดเป็นเจ้าเข้าเลย ลูกรอกก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เห็นเปล่า เออสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย บอกแล้วว่าอาการแบบนี้เลขไมล์เกินแสนขึ้นไปเนี่ยเจอทุกคันสำหรับตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ นะฮะคันนี้เลขไมล์สามแสนแล้วนะลูกปืนลูกรอกสายพานยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยอาการก็จะประมาณนี้นะฮะ ถือว่าอาการหนักเลยคันนี้ หนักกว่าทุกคันที่เราเจอมา เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย นะลูกรอกสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย แล้วเสียงดังมาก คือดังกว่าทุกคันที่เราเจอมาที่เราเคยทำมาเคยสวิตมาเลย นะ ดังมาก บอกแล้วว่าเกินแสนโลนี่เจอทุกคันเป็นทุกคันทั้ง ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ทั้งเครื่อง สองจุดสอง สามจุดสอง อาการจะประมาณนี้เลย โอเคพอดับเครื่อง อ่ะสำหรับอ่าชุดอะไหล่นะในการที่จะแก้ปัญหา อ่ารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะที่มันมีเสียงดังกิ๊ดๆๆๆเมื่อกี้ที่ได้ยินอ่ะนะก็คือเปลี่ยนตัวลูกปืนมูเล่ไดนะฮะ เปลี่ยนตัวลูกรอกดันสายพานนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวสายพานหน้าเครื่องนะครับทุกอย่างเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะฮะ อ่าที่ร้านเราใช้แต่อะไหล่แท้เบิกศูนย์เท่านั้นก็คือสามรายการนี้ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เพื่อแก้ปัญหา นะเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมีเสียงดังที่ด้านหน้าเครื่องแล้วก็ตัวลูกรอกดันสายพานสั่นแล้วก็ตัวสายพานสะบัดนั่นเองนะฮะนะอันนี้คือเซตอะไหล่ที่จะทำการแก้ปัญหาให้กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะครับนะก็จะมีลูกปืนบุเรได มีลูกรอกดันสายพาน แล้วก็มีตัวสายพานหน้านะฮะคือหลักๆแล้วนะปัญหาที่เราเจอนะก็คือมันจะเริ่มมาจากไอ้ตัวลูกปืนตัวเนี้ยมันแตกก่อนทีนี้ถ้าเราตรวจพบเจอและแก้ไขโดยการเปลี่ยนลูกปืนลูกนี้ก่อนเนี่ยโอกาสที่ลูกรอกจะสั่นสายพานจะสะบัดก็น้อยลงแต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่จะมาด้วยอาการประมาณนี้เลยคือมันคือการขาดการที่จะ ตรวจเช็คนะแล้วต้องบำรุงนะจริงๆปัญหาหลักๆเลยเนี่ยของเคสแบบนี้อาการแบบนี้คือลูกปืนตัวนี้มันแตกก่อน แล้วถ้าเราตรวจพบเจอก่อนแล้วเราทำการแก้ไขเปลี่ยนลูกปืนนี้ก่อนอาการแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น เสียงดังแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นสายพานจะไม่สะบัดลูกรอกจะไม่สั่นแต่ส่วนใหญ่จะ มาก็คือเป็นแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนะฮะ อ่าแต่จะหลักหลักจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มมาจากไอ้ลูกปืนนี้ก่อนคือถ้าเราพบเจอปัญหาก่อนแล้วเราเปลี่ยนก่อนนะเราจะเสียเงินเปลี่ยนแค่ไอ้ลูกปืนตัวนี้ตัวเดียวนะลูกรอกเราก็จะไม่เสียไม่สั่นนะสายพานก็จะไม่สะบัดแต่สายพานปกติแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆแสนโลแค่นั้นเองพอถึงมาเลยมาแสนโลก็เปลี่ยนแค่นั้นก็จบนะฮะอันนี้เป็นนะเซตอะไหล่อุปกรณ์ที่จะทำการแก้ไขให้กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดตัวลูกปืนนะ อ่าลูกปืนมูเล่ไดออกมาแล้วนะฮะ อ่าอันนี้เป็นลูกปืนมูเล่ไดนะอ่าอันนี้เป็นตัวเก่าที่มีปัญหาเรื่องมันล็อก อ่ามันล็อกมันตายมันไม่หมุนฟรีคือลูกปืนตัวนี้มันจะเป็นลูกปืนฟรีล็อกคือมันจะหมุนได้ด้านนึงเหมือนให้ให้นึกถึงตัวสเตอร์หลังรถจักรยานเวลาเราปั่นจักรยานอ่ะเวลาเราปั่นมันก็จะล็อกแต่พอเราหยุดปั่นมันก็จะฟรีแกลกเหมือนกันลูกปืนตัวนี้ก็มีอาการแบบนั้นเหมือนกันคือเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะเป็นฟรีล็อกได้ด้านหนึ่งนะฮะอ่าเป็นฟรีล็อกได้ด้านหนึ่งแต่ณตอนนี้ไอ้ลูกเนี้ย มันล็อกทั้งสองด้านเลยมันไม่ฟรีให้เลยนะฮะมันไม่ฟรีให้เลย นะมันล็อกทั้งสองด้านเลยมันก็คือมันเสียนั่นเองนะฮะและนี่ก็คือเป็นลูกใหม่นะที่เราจะทำการเปลี่ยนเข้าไปให้นะฮะแทนของเดิมที่มันอ่าเสียนะฮะแทนของเดิมที่มันเสียนั่นเอง นะฮะอันนี้เป็นลูกปืนตัวใหม่แล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นรูปร่างของหน้าตาของตัวไดตอนที่ไม่มี ลูกปืนอ่าก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะนำลูกปืนตัวใหม่นี้ไปใส่กัน อ่ะใส่กลับไปในตำแหน่งเดิมเลยนะเราก็ทำการล็อกให้แน่น อ่านี่เป็นลูกปืนตัวใหม่ส่วนนี้เป็นลูกปืนตัวเก่านะฮะ อ่าที่มีปัญหาที่เสียนั่นเองนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งลูกปืนตัวใหม่นะเข้าไปใน ตัวอ่าไดชาร์จเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้เป็นลูกปืนตัวใหม่แล้วนะฮะอ่ะเป็นลูกปืนตัวใหม่แล้วนะมันจะมันจะฟรีนะ มันจะฟรีได้ด้านหนึ่งให้สังเกตไอตัวใบพัดข้างในอ่ะ เห็นปะมันจะฟรีได้ อ่ะอันนี้คือ อ่าอาการปกติหรือว่า อ่าการใช้งานปกติของมันมันต้องฟรีได้ด้านหนึ่งแบบนี้นะฮะฟรีได้ด้านหนึ่งแบบนี้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนตัวลูกรอกดันสายพานกัน อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการถอดตัวลูกรอกนะดันสายพานออกมานะฮะอ่ะอันนี้เป็นลูกรอกดันสายพานนะครับ อ่าลูกรอกดันสายพานตัวเก่าที่มีอาการเรื่องสะบัดเรื่องสั่นนะฮะ นะสายพานตัวไอ้ลูกรอกดันสายพานตัวเก่าที่มีอาการเรื่องสะบัดเรื่องสั่นนะเนื่องจากตัวขดสปริงข้างในนี้มันจะมีขดสปริงรั้งให้ตัวสายพานมาตึงทีนี้พอไอ้ลูกปืนโมเล่ไดมันแตกมันฝืดมันหมุนไม่คล่องมันก็ทำให้สายพานตึงขึ้นพอสายพานตึงขึ้นก็ทำให้ตัวลูกรอกเนี่ยมันรั้งไม่ไหวสปริงในลูกรอกมันรั้งไม่ไหวมันต้านแรงไม่ไหวมันก็สั่นลูกรอกก็จะสั่นสะบัดเป็นเจ้าเข้าเลยนะฮะนี่แหละอาการเสียของมันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นลูกปืน อ่าโทษทีเป็นลูกรอกดันสายพานตัวใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะนำตัวลูกรอกตัวใหม่นี้ใส่กลับเข้าไปนะฮะอ่ะ ใส่กลับเข้าไปเลยนะฮะในตำแหน่งมันเลย นะฮะอันนี้ก็คือลูกเก่าที่เสีย อ่าลูกเก่าที่เสียอันนี้ลูกรอกอันนี้ลูกปืน นะฮะ อ่ะเราก็จะประกอบ กลับไปในตำแหน่งเดิมขันน็อตล็อกน็อตให้แน่นนะแล้วเดี๋ยวก็ เปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วเปลี่ยนลูกรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคล้องสายพานเส้นใหม่เข้าไปนะฮะ อ่านี่เป็นลูกรอกตัวใหม่แล้วนะเป็นลูกรอกตัวใหม่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวประกอบทุกอย่างเสร็จขันน็อตล็อกอะไรต่างๆให้แน่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบตัวสายพานเส้นใหม่เข้าไปอ่าอันนี้เป็นสายพานเส้นใหม่นะอะไรแท้ศูนย์นะฮะอะไรแท้ศูนย์ นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าหลังจากที่เราแก้ไขด้วยการเปลี่ยนลูกปืนแล้วเปลี่ยนลูกรอกแล้วเปลี่ยนสายพานแล้วไอเสียงดังที่มันดังตั้งแต่ตอนต้นคลิปที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยเสียงเหล่านั้นมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ อ่ะหลังจากที่เราประกอบตัวลูกปืนกับลูกรอกดันสายพานเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งตัว นะสายพานเส้นใหม่กันนะฮะ ติดตั้งตัวสายพานเส้นใหม่อ่ะอันนี้เป็นสายพานเส้นใหม่แล้วนะ เป็นสายพานเส้นใหม่แล้วนะฮะ เป็นสายพานเส้นใหม่ละ สายพานเขาจะยาวมากเป็นพิเศษมันเป็นสายพานเส้นเดียวนะฮะแล้วก็ยาวเลย ยาวแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งตัวสายพานเส้นใหม่เข้าไปนะครับอ่าอันนี้เป็นของใหม่เลยนะของใหม่เลย นะฮะ ก็เดี๋ยวพอติดตั้งตัวสายพานเสร็จแล้วเราก็ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูได้ละแล้วก็ มาดูซิว่าไอเสียงดังนะ เมื่อตอนต้นคลิปนะที่ได้ยินกันนะเสียงดังแบบนั้นนะมันจะหายไปหรือเปล่า ผมบอกได้เลยนะว่าเป็นทุกคันนะครับสำหรับ Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สองจุดสอง สามจุดสอง ถ้าเลขไมล์เกินแสนโลขึ้นไปนะ ถ้าขาดการตรวจเช็คขาดการบำรุงรักษานะก็จะมีเสียงแบบนี้ที่หน้าเครื่องแน่นอน นะกล้าฟันธงได้เลยว่าเป็นทุกคัน ถ้าการบำรุงรักษาดูแลไม่เพียงพอนะฮะ ได้เจอเสียงดังแบบนี้ที่หน้าเครื่องแบบเนี้ยทุกคันแน่นอนนะฮะ อ่าทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันสิว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสามอย่างนี้เปลี่ยนไปแล้วจะหายไหมเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปถ้าเราปล่อยให้มันสั่นสะบัดนานๆเนี่ยมันส่งผลไปถึงตัวคอมแอร์ คอมแอร์อาจจะเสียด้วยลูกปืนคอมแอร์อาจจะแตกด้วยนะฮะ ถ้าโชคดี คันนี้นะเสียงดังขนาดนี้ถ้าโชคดีแล้วลูกปืนคอมแอร์ไม่แตกเสียงมันก็จะเงียบแต่ถ้าลูกปืนคอมแอร์มันแตกด้วยก็เสียงก็จะไม่หายนะฮะก็บอกไว้เลยนะเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาการดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขนะเปลี่ยนตัวลูกปืนมูเล่ไดเปลี่ยนลูกรอกดันสายพานแล้วก็เปลี่ยนตัวสายพานหน้าเครื่องอ่าเส้นใหม่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเซตอะไหล่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะลองมาดูซิว่า เสียงที่มันดังน่ะมันจะหายไปหรือเปล่าอ้าวสตาร์ทเครื่อง อ้าวเงียบแล้วนะจ๊ะรอดไปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเสียงหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับนะเสียงดังตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี่หายเงียบสนิทเลย นะฮะเงียบสนิทไปเลยนะสายพานก็ไม่สะบัดแล้วนะฮะ ลูกรอกก็ไม่สั่นไม่เต้นแล้วนิ่งกิ๊บเลยเห็นไหม ลูกรอกนิ่งกิ๊บเลยไม่สั่นไม่สะบัดเหมือนตอนต้นคลิปแล้วนะ อ่าแล้วเสียงก็หายไปเลยเสียงก็เงียบไปเลยนะฮะ แอร์ก็เปิดแล้วเนี่ยคอมแอร์ทำงานแล้วนะน่ะคอมแอร์หน้าคลัตช์มันจับอยู่น่ะคอมแอร์มันทำงานแล้วนะเห็นเปล่ามันหมุนอยู่ อ่าสรุปว่าหายนะครับสำหรับ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะฮะรอดตัวไปผมก็ยังคิดอยู่ในใจว่ามันจะลามไปถึงตัวคอมแอร์หรือเปล่าต้องโดนเปลี่ยนคอมแอร์หรือเปล่านะแต่ปรากฏว่ารอดนะครับสำหรับ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะฮะอ่าเสียงดังที่มันดังตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนี่ยมันหายไปแล้วมันเงียบสนิทเลยนะครับนิ่งๆเลยนะฮะ นิ่งเลยนะลูกรอกก็ไม่สั่นแล้วไม่เต้นแล้วไม่สั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วสายพานก็ไม่สะบัดแล้วนะฮะ ไม่สะบัดแล้วนะฝั่งนี้ก็เงียบเนี่ยคอมแอร์ต่อแล้วก็เงียบนะฮะ อ่าสรุปว่าจบนะครับสำหรับคันนี้อ่ารอดตัวไปนะครับ อ่ารอดตัวไป อ่ะก็ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ท่านใดนะใช้รถรุ่นนี้อยู่ทั้ง ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับนะฮะที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง สามจุดสอง ก็หมั่นตรวจเช็คปั่นตรวจสอบรถของท่านด้วยผมบอกเลยไอ้เซตเรื่องเนี้ยเรื่องลูกปืนไดลูกรอกดันสายพานสายพานหน้าเครื่องเลขไมล์เกินแสนโลเนี่ยเจออาการแบบนี้ทุกคันนะเพราะคันนี้เขาสามแสนแล้วเขายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะมันมีเสียงดังมากเขาถึงมาทำการแก้ไขนี่แหละฮะนะก็ฝากไว้ด้วยหมั่นตรวจสอบตรวจเช็ครถของท่านนะฮะบ่อยๆนะเพื่อที่ว่าค่าซ่อมหนักๆจะกลายเป็นซ่อมเบาๆนะฮะซ่อมเบาๆไปนะ อ่ารถรุ่นนี้ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ต้องหมั่นตรวจสอบตรวจเช็คนะครับนะฮะปล่อยใช้แบบใช้อย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำให้เราเสียเงินในการ service ในการซ่อมรถค่อนข้างเยอะนี่ถือว่าโชคดีนะคันนี้ที่คอมแอร์มันไม่พังด้วยไม่งั้นต้องเปลี่ยนคอมองคอมแอร์หมดอีกเป็นหมื่นอีกนะฮะอีกหลายตังค์อีกนะฮะโชคดีว่าที่เปลี่ยนแค่ลูกปืนลูกรอกสายพานแล้วมันจบเสียงมันหายนะมันไม่ได้ลามไปถึงตัวคอมแอร์พังด้วยลูกปืนคอมแอร์แตกด้วยนะก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะนะมันตรวจสอบตรวจเช็คอ่า อ่าเป็นประจำนะเพื่อที่ว่า ตัวท่านเองตัวเจ้าของรถเองจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินในการ service เยอะๆมากๆเพราะทุกอย่างอ่ะแต่ละอย่างนะมันสามารถป้องกันและแก้ไขก่อนได้ก่อนที่มันจะปล่อยให้มันพังให้มันลามแล้วต้องไปเสียเงินเยอะๆในการ service นะครับนะฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกดอ่ากระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะนะ อ่าเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงและการบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะทั้งเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดสอง นะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ